ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาแว่นตาโปรเกรสซีฟและอยากได้แว่นตาโปรเกรสซีฟไว้ใช้งานครับ ที่นี่เรามีชุดทดลองแว่นตาโปรเกรสซีฟให้คุณได้ลองสวมใส่ ใช้งานจริงก่อนตัดสินใจครับ เรามีชุดทดลองแว่นตาโปรเกรสซีฟครบทุกเบอร์ครับ ให้คุณได้ลองสวมใส่ใช้งานจริงก่อน ก่อนตัดสินใจสั่งทำกับเราครับ ที่นี่แว่นบ้านแพ้วเราเป็นศูนย์บริการแว่นตาโปรเกรสซีฟครบวงจรครับ เข้ามาทดลองสวมใส่กันได้เลยครับ